สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะพาท่านมา เที่ยวที่นี่เรียกว่ากสิกรรมค่ะ แต่จริงๆแล้วเราแอบเรียกกันว่าเฮียตงรีสอร์ทค่ะ เอาละค่ะ เราจะมีเสียงพิธีกรช่วยด้วยค่ะ
นี่คือด้านหน้านะครับผม นะครับ ส่วนนี้อันนี้หน้าด้านนะครับ <laughs> ไม่ใช่ด้านหน้า ด้านหน้าครับ ด้านหน้า อ้าวเราไปเราเดินดูกันนะครับ พาไปเยี่ยมชมเฮียตงรีสอร์ทของเรากันนะครับ ระหว่างนี้
ตรงนี้ค่ะ ด้านขวาอดีตที่เราเคยเล่นแพกัน แต่ตอนนี้น้ำแห้งมากเลยค่ะ
ครับผม เป็นภัยแล้งที่เกิดขึ้นในช่วงทุกวันนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปฉี่เพิ่มปริมาณน้ำนะครับ อย่าดีกว่า
แพแบบว่าลดลงต่ำมากเลย แต่ที่เราเมื่อก่อนน้ำมันปริ่มๆเลยค่ะ
เดินไปดูเดี๋ยวไม่เชื่อนะครับ โอ้โห ลงไป
เยอะมาก
ต้องกระโดดลงไปแล้วมันจะขึ้นยังไงอะนะ
อือฮึโอเค เรามาดูกันต่อค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นบ่อเลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่านเลี้ยงไก่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมมาทำอะไรแถวนี้ครับ
มาเดินเล่นค่ะ
มาเดินเล่นค่ะ ที่นี่คือบ่ออะไรครับ
บ่อปลาค่ะ อ่านดูค่ะ อ่านเป็นไหมคะ
อ่านโอ้โห ตอบอย่างนี้ไม่ถามดีกว่า
ปลาสวาย ปลาสวายลงวันที่2เดือน10 52
มันไม่ไหวแล้วมันคงหลายอย่าง
นี่ไงปลาสวายเขาบอกว่า
มันไม่ไหวนะมันไม่ไหว
เป็นแค่หนึ่งในนั้น
แล้วก็มี
ส่วนอันนี้
ปลายี่สก
ปลายี่สกค่ะ
ปลายี่สก
2,000 ตัว
หลายบ่อเดียวหลายปลา
โอเค เรามาตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูหมู่บ้านสัตว์ปีกคือหมู่บ้านเป็ดห่านไก่ต่างๆ
เดี๋ยวเรามาทักทายพนักงานต้อนรับนะครับ ใส่สูทมาขาวดำอย่างสวยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ จับจับ
อ่ะพอละ
อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นสวนผัก
นี่สวนผัก ผักไปไหนครับ
สวนผักค่ะ นี่
นี่
แล้วจริงๆตรงนี้คือมีป้าย
มาอ่านหน่อยดีกว่าเขาเขียนเอาไว้ว่า
เราทำให้
เทิดพระเกียรติ 82 พรรษามหาราชาแหล่งเรียนรู้เผยแพร่เศรษฐกิจพอเพียง ตามรอยพ่อของแผ่นดินกองร้อยทหารพรานที่ 1207 หน่วยเฉพาะกิจกรม ทหารพรานที่ 12 กองกำลังบูรพา
โอเคค่ะ
พอละ
เรามาต่อ
เรารู้ว่าคุณก็อ่านออก แต่เราจะอ่านให้ฟัง
เจ้าหนูน้อยหนูน้อยเขิน
โอ๊ย ไม่ได้เลยอย่างนี้นี่เป็นข่าวแน่
แล้วพามาดู หมู่บ้าน
นะครับ เรามาดู ไม่เลิกถ่ายละเซ็งเป็ด นี่ ลงไปทำอะไรกันตรงนั้นนะลูก
นี่แล้วก็ตรงนั้นเป็นบ้านตรงนั้นเป็นบ้านบ้านหลังเล็กๆก็เป็นบ้านเป็ดไก่
นะครับ
ไปดูตรงนู้นก่อน
จริงๆตรงไกลๆน่าจะมีเล้าหมูนะครับแต่ถ้าไม่อยากดูไกลนี่ก็ โอ้ขอโทษ <laughs> อ้าว
นี่มีบ้าน
ไหนมีอ๋อมีพาไปเดินไปเลยกลัวอะไรเล่า นี่นะครับทาง
เฮ้ยเป็ดว่ายน้ำเป็ดเล่นน้ำ
เป็ดเล่นน้ำแล้วมันแปลกตรงไหนล่ะครับ
ไปขี่เหมือน จักรยานถีบนะ
โอ้บ้าเปล่า
มันใช้ส่วนไหนถีบน้ำ
เดี๋ยวมันถีบกลับมันจะบินแล้วมันจะบินแล้วมันจะบินแล้วแล้วมันก็สายตูดเฉยๆมันก็ไม่บิน
นู่นบินบินบิน
ไหนเมื่อกี้บินขึ้นมา
เปล่าอ่ะ มันแค่กลางปีกให้ก็บินขึ้นมา
มันพยุงตัวพยุงตัวเดี๋ยวร่วงมาใส่ตูดครับใส่ตูด
นี่ เดินไปต่อ
ตรงนี้ จะเป็นเป็ดวิลเลจ
เป็ดวิลเลจ
หมู่บ้านเป็ดนะครับอันนี้
ต้องไหว้ก่อนตรงนี้มันคือเป็ด
คราวนี้เป็ดไล่ปั้มกัน
ตอนนี้เรากำลังบอกว่าเป็ด
นี้เรามาส่องเป็ด
เป็ดนี่เนาะ
อ๋อ
นะถูก
นี่ครับเขาไหว้ทำไมเขาไหว้ทำไมเพราะว่า
เล่นแบบตั้งนาน
เป็ดเทศ
ตึ๊บโป๊ะ
โอเคเยี่ยมมาก
เดินมาเรื่อยๆ
นะ
บ้านเป็ด
มีลูกเจี๊ยบมีเอ้าไม่ใช่ลูกเจี๊ยบลูกเป็ด
เป็ ดครับเมื่อก่อนมันยังเป็นเป็ดเหลืองอยู่ มันยังเหลืองๆอยู่ตอนหลังมันเริ่มหัดแปรงฟันแล้วมันก็เริ่มไม่เหลืองละ
แต่เสียงเหมือนมีลูกเจี๊ยบด้วยอ่ะ
เป็ดวิลเลจครับผมเป็ดวิลเลจ
หรือเสียงลูกหรือเสียงลูกเป็ดที่มันจิ๊บจิ๊บจิ๊บเนี่ย
ลูกเป็ด
นี่อันนี้ลูกเป็ดอ่ะไม่ใช่ลูกเป็ดเดินไป
อ่ะ
ลูกไก่เดินมา
นี่อะไร
ลูกแมว
นู่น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 หมูลงเล่นน้
หน้า
โอ้
หมา
ำหมูเดินเล่นน้ำ
เดินตาม
ทำไปได้
หมา
อ่ะมีหมูบอกให้หมูดูหมูลงเล่นน้ำครับ
อ้าว
มันจะลงน้ำแล้วมันจะลงน้ำแล้วแล้วมันก
กระโดดไหมกระโดดไหมกระโดดปะ
็กินน้ำเฉยๆ แล้วไอ้ตัวนั้นถลายแล้วถลายแล้วล่วงแน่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 ล่วงล่วง
มันก็ลงไปเล่น แน่
ไม่ลง แม่ไม่ไหวไอ้ตัวเล็กนี่เดี๋ยวอ่อนประสบการณ์มันต้องถลาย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 โอ้เราแช่งหมูกันนะครับ นะครับ
ดูมันเริ่มลงเริ่มลงละ ตัวนี้
น้องเฟิร์สครับ ที่นี่ มีโรงเพาะเลี้ยงเห็ดเลยหรือเปล่าครับ
มี
นะครับเราก็จะดูหมูเห็ดเป็ดไก่กันให้ครบเลย ไปดูเป็ดวิลเลจกันต่อนะครับในบ้านนี้มีใครอยู่ไหมเนี่ย เขาปิดบ้านอ่ะเขาคงจะ
มองไม่เห็นแล้วครับ
ไม่ต้อนรับเราเท่าไหร่
นู่นครับนู่นนู่นเขาไปดูด้านหน้ากันครับ
อุ้ย
ตรงนู่น
ไอเนี่ยเราโดนเม็ดจิ้มรองเท้าเราบางอ่ะ
ไม่เป็นไร นะครับว้ายหมูตกน้ำจอมแจม
โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาจบตรงล้อหมู
นี่นะครับ เดี๋ยวนี่เป็ดอย่างเยอะ
เนี่ยบ้านเป็ดไก่มันจะเข้าไปอยู่ไอ้บ้านไก่เป็ดมันจะเข้าไปอยู่ ระวังชน
อุ้ยลูกเจี๊ยบอยู่ตรงนี้ไง
อุ้ยหัวชน
อุ้ยเจ็บไหม
ไม่เป็นไรดีนะไม่ได้ถ่ายไว้ไม่งั้นอายเขาตาย
อ้าวไม่ได้ถ่ายแล้วอ่ะถ่าย
ถ่ายอยู่แต่เขาไม่เห็นเราหรอก
นี่อันนี้ไก่
อันนี้ไก่ครับไก่
มีลูกเจี๊ยบด้วย
ไหนลูกเจี๊ยบ
นู่นนู่นนู่น
นั่นไง
แล้วไหนเจี๊ยบอ่ะ
ไอ้ป๊อก ตอนนั้นยังเห็นไข่อยู่เลยครับ
อยู่ นี่คือบ้านไก่
เดี๋ยวไปหมูแล้วไปแพะ
บ้านไก่คือไก่วิลเลจ
เห็นป่ะเห็นสปาหมูไหม
ไปดูเฮียตงกันเฮียตงนี่คือเจ้าของรีสอร์ทของเราครับ
สปา
แอบถ่ายแล้วเมื่อกี้เรียบร้อย เอาไปลงในบีดจะข่าวเช้าแน่
นี่คือธรรมชาติของหมู หมูเนี่ยมันจะเป็นสัตว์ที่ไม่มีต่อมเหงื่อ แล้วถ้ามันได้กินแล้วมันได้แช่น้ำเนี่ยมันจะสมบูรณ์
แพะอยู่ตรงนู้นแพะ
สังเกตนะครับหมูจะไม่มีเหงื่อออก
ถ้ามันไปทั่วมันถ้ามันอยู่แค่3ตัวก็ไปทั่ว
กระดิกหางดุกดิกดุกดิก
ปล่อยมันละ
แกะมีไหมคะหรือเอาไปหมดแล้ว
ดุกดิก
มีแกะอีกตัว ต้องไปดู
ที่เราให้กินเนี่ยเป็นกระถินนะครับ กระถิน
อย่าคิดว่าเป็นใบไม้ธรรมดา
หมูจะไม่มีเหงื่อเลยนะครับเปรียบเสมือนหมาไม่มีเหงื่อเหมือนกัน
ไม่มีต่อมเหงื่อ
เพราะฉะนั้นมันต้องลงไปแช่น้ำตรงนู้นจะปูนที่เราไปดูหมูตกน้ำกัน
พอมันแช่น้ำพอมันตัวมันเริ่มเย็นมาขึ้นมาสดชื่นขึ้นมานอนสบาย
นะครับ นี่ก็เป็นหมูชมพ
อากงจ๋า อากง
ู หมูดำนี่ก็
ทำ ไมหมูมันเป็นสีดำ
หมูดำอุ้ยขอโทษ อะไร อ้าวตามไปดูครับเขาพาไปไหนเราพาไปครับนี่ซัดไป8 นาทีแล้ว
สุดเลย
ให้10เลยอ่ะ
ไหนทำไมน้องแพะน้องแกะเหลือน้อยแล้วอ่ะ
นู่นลมเพาะเห็ดอยู่นู่น
เออ
จะเดินไปนู่นไหมล่ะ
โอ้ยเดี๋ยวค่อยเดินลูก ตรงนู้นมันไกลเกินเดี๋ยวคนดูเบื่อกัน
อ้าวมีแต่แกะดำตัวเดียวมีแพะอยู่แม่หนึ่งตัวลูกไม่กี่ตัว
ไหนแกะดำ
นี่ไง
นั่นมันตัวอะไรอ่ะ
ตัวเนี่ย
นั่นมันตัวอะไรอ่ะ มันเอาชุดใครมาใส่หรือเปล่าวะทำไมสีมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
นั่นน่ะสิ
ตอนนี้พื้นมันจะยุบยุบมากเลยเขาบอก
เขาบอกพื้นมันเปียกน้ำ
น้องแกะ
อย่ากลัวเลย
นี่ไง
เหลือตัวเดียวจริงๆเมื่อก่อนมันมีหลายตัวมากกว่านี้น้องแพะก็มีเป็นดงเป็นฝูงเลย
มา
แต่ทำไมเหลือเท่านี้อ่ะ
อันนี้แกะกับแพะ
อุ้ยนี่ก็ปลา พอหรือยัง
ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นเล้าหมู หลังจากที่เราย้ายไปตรงนู้นแล้วตรงนี้ก็เลยรกร้างว่างเปล่าอยู่
เตรียมจะพัฒนาเป็นอะไรต่อไปก็ไม่รู้
แล้วเหมือนเดิมครับหมูต้องอยู่ใกล้กับน้ำ
หมูอยู่ไหนครับพี่น้อง
โอเคเดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน นะ
ไปแล้วค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่ตอนหน้านะคะกับเฮียตองรีสอร์ทค่ะสวัสดีค่ะ